ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันจันทร์ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อเรื่อง อาณาจักรที่พิเศษ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบเก้า เพราะฉะนั้นพวกท่านจึงไม่ใช่คนนอกและคนต่างด้าวอีกต่อไป แต่เป็นพลเมืองเดียวกับบรรดาธรรมิกชน และเป็นครอบครัวของพระเจ้า เอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบเก้า พี่น้องขา เราไม่ใช่คนของโลกนี้ เราเป็นคนพิเศษของอาณาจักรสวรรค์ ถึงแม้ว่าเราจะอาศัยอยู่บนแผ่นดินโลก สัญชาติของเรา อาณาจักรที่เราอยู่ และจากที่ที่เราดำเนินการอยู่ในสวรรค์เป็นอาณาจักรของเชื้อพระวงศ์และปุโรหิตที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริ คุณบังเกิดเข้าสู่อาณาจักรนั้นในวันที่คุณบังเกิดใหม่ ซึ่งเปิดเผยอยู่ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองถึงสิบสาม ไม่สำคัญว่าคุณได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมที่ไม่สามารถรักษาได้ มันไม่สำคัญว่าคุณถูกกล่าวว่าเป็นโรคหัวใจเรื้อรัง ตอนนี้เมื่อคุณบังเกิดใหม่แล้ว ความเจ็บป่วยก็กลายเป็นสิ่งแปลกปลอมต่อธรรมชาติของคุณ มันเป็นความผิดปกติในอาณาจักรของเรา ดังนั้นจงปฏิเสธที่จะยอมรับหรือจัดที่อยู่ให้แก่มันในร่างกายของคุณ บางทีบรรพบุรุษของคุณอาจเสียชีวิตด้วยโรคบางอย่าง และคุณได้รับแจ้งว่าสิ่งนี้ได้อยู่ในครอบครัวของคุณได้อย่างไร ตอนนี้คุณอยู่ในครอบครัวสวรรค์ที่ซึ่งพระเยซูทรงเป็นหัวหน้า คุณอยู่ในอาณาจักรที่ทุกสิ่งเป็นไปได้ และดำเนินการตามกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิต พี่น้องขา ในอาณาจักรนี้ ทุกคนได้รับการอวยพร และทุกสิ่งที่คุณทำก็เจริญรุ่งเรือง ความชื่นชมยินดีของเราไม่มีที่สิ้นสุด เราชื่นชมยินดีในความทุกข์ยาก ในอาณาจักรนิรันดร์นี้ เราไม่อนุญาตให้สิ่งที่มองเห็นเป็นตัวกำหนด และควบคุมคุณภาพชีวิตของเรา เราเห็นและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ เรามั่นใจว่าสิ่งที่เรามองเห็นซึ่งเราไม่ชอบนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเรา จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบ เราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็น แต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืน สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ ซึ่งเปิดเผยอยู่ในสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดถึงสิบแปด นี่คือชีวิตในอาณาจักรของเรา เราไม่หวั่นไหว เราอยู่ในการครอบครอง เราสามารถทำทุกอย่างได้โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังเรา เราได้รับชัยชนะตลอดไป ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันอยู่ในอาณาจักรแห่งความสว่าง อาณาจักรของเชื้อพระวงศ์และเปี่ยมด้วยพระสิริของซูเปอร์แมน ที่ซึ่งความบาป ความเจ็บป่วย โรคภัย ความซึมเศร้า ความยากจน ความผิดหวัง และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับซาตานและความมืดเป็นสิ่งแปลกปลอม ฉันส่องแสงและครอบครองอย่างเปี่ยมไปด้วยพระสิริ โดยพระคุณผ่านทางความชอบธรรม การเดินทางในชีวิตของฉันนั้นขึ้นไปข้างบนและก้าวไปข้างหน้า และเพื่อทำให้องค์พระผู้เป็นเจ้าพอพระทัยในทุกสิ่ง ฮาเลลูยา พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า เราไม่ใช่คนของโลกนี้ เราเป็นคนพิเศษของอาณาจักร เราบังเกิดเข้าสู่อาณาจักรนั้นในวันที่เราบังเกิดใหม่ในพระเยซูคริสต์ พี่น้องคะ ความเจ็บป่วยได้กลายเป็นสิ่งแปลกปลอมต่อธรรมชาติของเรา มันเป็นความผิดปกติในอาณาจักรสวรรค์ ดังนั้นพระเจ้าทรงกล่าวว่าให้เราที่จะปฏิเสธที่จะยอมรับหรือจัดที่อยู่ให้แก่มันในร่างกายของเรา เราอยู่ในอาณาจักรที่ทุกสิ่งเป็นไปได้ และดำเนินการตามกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิต เราอยู่ในอาณาจักรนี้ ทุกคนได้รับการอวยพร และทุกสิ่งที่เราทำก็เจริญรุ่งเรือง ความชื่นชมยินดีของเราไม่มีที่สิ้นสุด ในอาณาจักรนี้เราไม่อนุญาตให้สิ่งที่มองเห็น เป็นตัวกำหนดและควบคุมคุณภาพชีวิตของเรา เราเห็นและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ เราสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เราไม่ชอบนั้น เปลี่ยนแปลงโดยพระคำของพระเจ้า และเราสามารถมีชีวิตแห่งชัยชนะนั้นได้ตลอดไป ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์